ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน รักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบรู้ ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย จากยอดเขา
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ปีนี้ ผลสดอินทผลัมคงได้ทานกันอย่างอร่อยกันแล้วใช่ไหมโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้ถือว่าเป็นปีแห่งความสุขนะทั้งเจ้าของสวนอินทผลัมนะครับรวมไปถึงท่านผู้รับประทานทั้งหลายนี่เดินทางไปเสาะแสวงหาท่องเที่ยวเยี่ยมชมกันชิมกันอย่างจุใจอย่างมีความสุขกันนะครับเป็นความสุขของคนรักสุขภาพแล้วก็ได้ทานผลไม้เลิศรสนะครับสรรพคุณในเรื่องของการดูแลสุขภาพเป็นยอดเลยนะผู้ชมครับเอ้าขอให้มีความสุขกันต่อเนื่องกันต่อไปและคนที่อยากจะมี สวนอินทผลัมเป็นของตัวเองอยากจะปลูกเป็นของตัวเองถามวิเชียรมาเยอะเฮ้ยเชียร ตอนนี้มีพันธุ์อะไรเด็ดๆบ้างเอาก็ละว่ากันไปเล่าสู่กันฟังนะครับ วันนี้เนี่ยณตรงนี้นะผมจะให้ท่านได้รู้จักกับสายพันธุ์โคไนซี่นะสีแดงเข้มนะสีแดงเข้มสวยๆมาเหมียวเลยอะนะครับลูกเขาใหญ่ท่านผู้ชมนะลูกใหญ่หวานกรอบอร่อยสดชื่นเลยหวานเข้มข้นโอ้โหนี่มีความสุขมากหากได้ทานกันนะท่านผู้ชมนะ ไปชมกันก่อนว่าปีนี้ผลผลิตของเราเป็นอย่างไรโคไนซี่ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ <laughs> ขออนุญาตเปิดแมสท่านผู้ชม <laughs> อยู่คนเดียวอยู่คนเดียว นะ อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวในสวน นะครับแอบมาเพื่อที่จะมาบอกท่านผู้ชมผมก็บอกแล้วไง นะโคไนซี่นี่เอกลักษณ์ของเขาก็คือ หวานเข้มข้น สดชื่นทานแล้วอร่อยมากๆหวานกรอบท่านผู้ชมนะครับ แล้วยิ่งถ้าหากว่า เขาแก่ได้ที่นะท่านผู้ชมนะแก่ได้ที่เนี่ยเริ่มที่จะเป็นขนแมวนะท่านผู้ชมนะขนแมวลายๆหน่อยนะโอ้โหหวานอร่อยมาก ทานไปแล้วเนี่ยให้คุณประโยชน์ในเรื่องของการไปดูเอกสารทางการแพทย์เถอะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะหาว่าวิเชียรโม นะ เขาบอกว่าเขาช่วยดูแลในเรื่องของระบบลำไส้การขับถ่ายเรื่องของกระเพาะเขามีเอนไซม์เขามีคุณประโยชน์ในเรื่องของสรรพคุณทางยาด้วยนะ โมมากเดี๋ยวจะหาว่าไอ้นี่พูดเกินเลยไปดูเอกสารทางการแพทย์จะดีที่สุดนะครับแต่ที่สำคัญก็คือว่านั่งทานไปเพลินๆนะผู้ชมนะท่านผู้อาวุโสนะพอที่จะเคี้ยวได้ถ้าเคี้ยวไม่ได้ปั่นเลยนะ <laughs> ปั่นทาน มีเอนไซม์ ตื่นเช้าไปเนี่ยขับถ่ายโล่งโปร่งสบายนะระบบขับถ่ายจะดีมากท่านผู้ชมนะฮะ ระบบขับถ่ายจะดีมาก นี่คือเอกลักษณ์ของโคไนซี่ ท่านผู้ชมครับนั่นก็คือผลสดอินทผลัมสายพันธุ์โคไนซี่นะท่านผู้ชมครับในส่วนของบางท่านบางคนท่านผู้ชมที่เคารพครับ บอกว่าไม่รอ จะรอทำไม <laughs> ชีวิตนี้อยากจะได้รวดเร็วนะรวดเร็วเร็วกว่านั้นมีไหมวิเชียรขอเร็วกว่านี้เอาได้เลยนี่ท่านผู้ชม นะครับทั้งหลายทั้งปวงนี้ เป็นโคไนซี่นะฮะเพาะเนื้อเยื่อมา ออกลูกมาแล้ว1ครั้ง1รอบออกลูกมาแล้ว1ปีให้ท่านได้เห็นนี่ต้นใหญ่ๆสวยๆกำลังเคลื่อนย้ายดีใหญ่กว่านี้ผมไม่เคลื่อนย้ายแล้วเหนื่อย เอาละท่านผู้ชมครับให้ชมให้ดูทรงต้นกันแบบนี้นะมีจำนวนก็ไม่มากมายสักเท่าไหร่ ที่จะได้แบ่งๆกันไปปลูกนะท่านผู้ชมนะโคไนซี่เนื้อเยื่อท่านผู้ชมครับ ต้นนี้เนี่ยอายุ3ปีนะท่านผู้ชมนะอายุ3ปีเพราะว่าเขาออกลูกมาแล้ว1รอบ ออกลูกมาแล้ว1ปี ปรากฏว่ามีหน่อกันเยอะแยะมากมายเลย4หน่อใหญ่ๆเลยดูสิท่านผู้ชม สำหรับต้นนี้นะ เดี๋ยวท่านที่ ต้องการต้นที่มีหน่อเนี่ยถ้ามีหน่อนะถ้ามีหน่อเนี่ย จะราคาขอเพิ่มขึ้นเนี่ย ต้นละหน่อละนะ หน่อละ 1,500 บาท นะครับจากราคาปกติที่ขายต้นราคาทั่วไปนะ ถ้ามี1หน่อก็เพิ่มขึ้นไป 1,500 2 หน่อ 3,000 เรื่องของเรื่องคือท่านสามารถนำไปขยายต่อได้เลยนะเป็นสายพันธุ์ตรงเป๊ะ ตามสายพันธุ์เขาเลยนะท่านผู้ชมนะอ้าวบางท่านบอกว่าไม่เอาหน่ออ้าวไม่เอาหน่อก็เอาต้นเพียวๆไปเลยท่านผู้ชมอ้าว ทรงต้นสวยๆอวบๆแบบนี้นะต้นขนาดนี้กำลังดีกำลังสวยนะท่านผู้ชมนะ กำลังดีกำลังสวยเหมาะในการที่จะขยับขยายนำไปปลูกต่อณที่สวนของท่านได้เลยท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งก็จะไม่นานในการที่จะพักฟื้นตัวเองนะเราจะขุดล้อมไปอย่างดีนะพิถีพิถันนะผู้ชม <laughs> พิถีพิถันและก็จะต้องมีการระมัดระวังดูแลเป็นอย่างดีขุดไป นะครับลงไปปลูกที่ท่าน ในส่วนของการเดินทางก็มีค่าใช้จ่ายเดินทางกันไปตามสถานที่ตามระยะเวลาตามระยะทางท่านผู้ชมนะ ท่านอยู่ใกล้ก็ถูกลงท่านอยู่ไกลก็แพงขึ้นหน่อยน้ำมันมันแพง น้ำมันแพงนะครับคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟ <laughs> อ่ะนี่ฮะ อินทผลัมสายพันธุ์โคไนซี่ท่านผู้ชมครับนี่นะทรงต้นแบบนี้นะซึ่งมีอยู่หลายต้นอยู่นะครับท่านผู้ชมนะให้เห็นเป็นอาทิเป็นอาทิอ้าวนี่ต้นหนึ่งนะเอาละนี่ก็อีกต้นหนึ่งท่านผู้ชมซึ่งก็มีหลายต้น <laughs> แต่ไม่ได้ถ่ายทุกต้นให้ท่านเห็นหรอก <laughs> นะ ให้เห็นว่ารุ่นนี้สวยๆประมาณนี้นะโคนอวบโคนใหญ่ นะครับมีหน่อบ้างไม่มีหน่อบ้างนะอ้าวเจรจาพูดคุยกัน นี่ฮะขุดล้อมกันไปนี่เดี๋ยวไปปลูกนะครับเขาก็จะ พักฟื้นตัว ไม่ช้าไม่นานอ่ะเท่านี้เนี่ยพักฟื้นไวฟื้นไว นะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวก็ออกจันมาผสมเกสรป้าบติดเลยอันนี้เราก็ได้ทานกันนะท่านผู้ชมนะนี่ฮะ โคไนซี่นะครับโคไนซี่เพาะเนื้อเยื่อสวยๆนะเดี๋ยวผมจะแต่งใบแต่งลายให้สวยๆเลยไปถึงท่านเนี่ยแต่งลายก้านใบให้สวยเลยนะครับไม่ละเกะละกาแบบนี้นะท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวทำให้นะก็ได้จัดส่งให้ท่านไปนะครับท่านผู้ชมครับนี่สวยงามสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องเลยท่านผู้ชมครับ อินทผลัมสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีโคเนซี่เพาะเนื้อเยื่ออายุ3 ปีแล้วนะครับท่านออกลูกมาแล้วนะ ออกลูกมาแล้วได้ชิมแล้วอร่อยแล้ว นะครับซื้อไปมีใบรับประกันนะ เอาหัวรับประกันเลยนะท่านผู้ชมนะ <laughs> บางคนบอกว่าเจ้าหัวเองไปทำอะไรวะพี่เชียน <laughs> จริงด้วย <laughs> ลำบากอีกท่านต้องไปหาที่ตัดผมมาอีกนะเอาเป็นว่านี่ฮะก็รับประกันในการดูแลกันไปก็ต้องดูแลนะดูแลให้ท่านต่อมีอะไรก็โทรถามกันส่งภาพมาบอกมาคุยมากล่าวกัน นะครับเราดูแลกันตลอดอายุไขนี่ นะท่านผู้ชมดูแลกันตลอดอายุไขแต่ท่านต้องปฏิบัติตามคำแนะนำกระผมด้วยนะ ผมแนะนำอะไรไปท่านทำตามผมหน่อยนะครับเราก็จะได้ของดีๆนะมีคุณภาพต่อไปเดี๋ยวต่อไปเถอะต่อไปเถอะ เมืองไทยจะกลายเป็นศูนย์รวมแห่งอินทผลัมโลกนี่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  เชื่อไหมล่ะ ของเรานี่ปลูกเนี่ยคุณภาพดีกว่าเขาอะนะได้ผลสดหวานกรอบอร่อยกว่าเขาเนี่ยท่านเห็นไหมล่ะนะครับ ท่านเห็นไหมล่ะ ก็อนุมานเอาประมาณนี้นะผู้ชมครับไซส์ขนาดนี้ต้น3 ปีรวมๆกันในต้นสวยๆอย่างนี้ทั้งหมดเลย นะท่านสั่งผมมาก็เนี่ยได้ต้นสวยๆแบบนี้แหละ นะครับไม่ได้มีแตกต่างกันนะผมก็จะคัดจะเลือกให้ท่านไป ดูแลกันไปแบบนี้แล้วคัดเลือกขุดล้อมตุ้มอย่างดีสวยงาม ท่านเอาไปลงปลูกขุดหลุมไว้นะ ขุดหลุมไว้ไม่ต้องรองก้นหลุมอะไรนะ ไม่ต้องรองก้นหลุมอะไรเดี๋ยวรากเน่าเดี๋ยวรากเน่านะครับนะแล้วก็อีกไม่นานอ่ะเอาไปลงสักเดือนเดียวละรากเดินแล้วคราวนี้ให้ปุ๋ยเลยค่ะให้ปุ๋ยให้น้ำ คือไอ้ไปลงแรกๆนี่สิ่งที่ท่านให้ก็คือให้น้ำอย่างเดียวนะผู้ชมฉีดไปที่น้ำผมจะ เรียนท่านคือให้ ผูกใบไว้ก่อนที่ผมผูกไว้เนี่ยอย่าเพิ่งเอาออกนะอย่าเพิ่งเอาออกอย่าเพิ่งเอาออกผูกไว้สักเดือนหนึ่งป้องกันการคายน้ำ นะครับหลังจากเดือนหนึ่งผ่านพ้นไปปุ๊บแกะออกเลยครับเนี่ยนะเขาก็จะรับแสงแดดปรุงอาหารเราให้ปุ๋ยให้น้ำกันโตวันโตคืนกันไปแล้วก็เดี๋ยวก็จะพร้อมที่จะสะสมพลังงานเสร็จก็จะได้ออกลูกให้เราได้รับประทานกันนะจ๊ะพี่น้องที่รักทั้งหลายนี่นั่น เอานี่ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับโคไนซี่เนื้อเยื่อสีแดงสดใสครับผมเอาละท่านผู้ชมที่เคารพครับ สนใจก็บอกก็กล่าวเล่ากันมาบอกวิเชียรด้วยนะสั่งวิเชียรมา เดี๋ยววิเชียรดำเนินการจัดการให้ท่านตามคำสั่งของท่านเลยนะท่านมีหน้าที่สั่ง วิเชียรมีหน้าที่ปฏิบัติตาม <laughs> ท่านผู้ชมนะนี่ฮะ ต้นอินทผลัมสวยๆกันนะครับโคไนซี่เนื้อเยื่อ3 ปีออกลูกมาแล้ว1 ปีนะครับท่านผู้ชม ไม่ต้องรอนานแล้วนะเอาไปปลูกเดี๋ยวก็จะได้ผลผลิตออกมาได้ทานความอร่อยขึ้นมาหวานกรอบอร่อยสดชื่นชื่นใจเลยท่านผู้ชมครับเอาสั่งกันเข้ามาท่านผู้ชมครับ
ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเราเนื่องชื่นบาน